วิธีการนำเข้าและการแสดงชั้นข้อมูล คลิก Catalog Window เลือก Connect to Folder นะคะ จากนั้นจะปรากฏหน้าต่าง Connect to Folder ให้เลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการแล้วกดโอเค เลือกชน Data 1 จากนั้นให้คลิกเมาส์แล้วลากอำเภอ Town Village เข้ามา ดังภาพที่ปรากฏนะคะ การลบชั้นข้อมูลออกจาก Table of Contents ให้คลิกขวาที่ชั้นข้อมูลที่ต้องการจะลบออก แล้วเลือก Remove ชั้นข้อมูลที่ไม่ต้องการก็จะถูกลบออกไป การปรับแต่งคุณสมบัติของชั้นข้อมูล การเปลี่ยนชื่อชั้นข้อมูล ให้ดับเบิลคลิกที่ชั้นข้อมูลที่ต้องการจะเปลี่ยนชื่อ จากนั้นก็จะปรากฏหน้าต่าง Layer Property เปลี่ยนเป็นชื่อที่ต้องการในช่อง Layer Name จากนั้นให้คลิกโอเค ชั้นข้อมูลที่ต้องการก็จะถูกเปลี่ยนชื่อ การจัดลำดับชั้นข้อมูล คลิกเพื่อลากชั้นข้อมูลที่จัดเรียงตามความต้องการ ดูจากการจัดเรียงโดยลากจากเส้นสีดำ การกำหนดความโปร่งแสงให้ชั้นข้อมูล คลิกขวาที่ชั้นข้อมูลอำเภอ จากนั้นให้คลิกไปที่ Property จะปรากฏหน้าต่าง Layer Property แล้วเลือก Display ใส่ค่าความโปร่งแสงในช่องตามความต้องการ แล้วจากนั้นให้กดโอเค เทคนิคการปรับแต่งสัญลักษณ์ชั้นข้อมูล การเปลี่ยนสัญลักษณ์ชั้นข้อมูล คลิกที่สัญลักษณ์ที่จะต้องการจะเปลี่ยน หลังจากนั้นจะปรากฏหน้าต่าง Symbol Selector แล้วเลือกสัญลักษณ์ที่ต้องการ จากนั้นให้กดโอเค การเปลี่ยนสีสัญลักษณ์ชั้นข้อมูล คลิกที่สัญลักษณ์ที่ต้องการจะเปลี่ยนสี จะปรากฏหน้าต่าง Symbol Selector แล้วเลือกสีที่ต้องการแล้วกดโอเค การปรับสีและเส้นขอบนอกของสัญลักษณ์ชั้นข้อมูล จะปรากฏหน้าต่าง Symbol Selector เลือกสีที่ต้องการ หลังจากนั้นแล้วกดโอเค การปรับสีและเส้นขอบนอกของสัญลักษณ์ก็จะได้ตามที่ต้องการ
การให้สัญลักษณ์ชั้นข้อมูล Feature คลิกขวาที่ชั้นข้อมูล เลือก Property ปรากฏหน้าต่าง Layer Property ให้เลือก Symbology เลือก Feature เลือก Single Symbol เลือกที่ช่อง Symbol เลือกสีตามที่ต้องการ จากนั้นกดโอเคค่ะ ต่อไปจะเป็น Categories คลิกขวาที่ชั้นข้อมูล เลือก Property เมื่อปรากฏหน้าต่าง Layer Property เลือก Symbology เลือก Categories เลือก Unit Volume ที่ช่อง Value File เลือกอำเภอ ID ที่ช่อง Color Ramp เลือกสีตามต้องการ แล้วก็ Add All Volume จากนั้นก็กดโอเคค่ะ จะได้สีตามที่ต้องการ ต่อไปจะเป็นการเลือกสัญลักษณ์แบบ Graduated Color คลิกขวาที่ชั้นข้อมูล เลือก Property เมื่อปรากฏหน้าต่าง Layer Property ขึ้นมา เลือก Symbology เลือก Quantities เลือก Graduated Color เลือก File เลือก Volume เลือก Area เลือก Classification เลือก Classes แล้วก็ใส่ค่าค่ะ แล้วก็เลือก Color Ramp เลือกสีที่ต้องการ จากนั้นกดโอเคค่ะ จะได้สีตามที่ต้องการค่ะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นการเลือกสัญลักษณ์แบบ Graduated Symbol นะคะ คลิกขวาที่ชั้นข้อมูล เลือก Property ปรากฏหน้าต่าง Layer Property เลือก Symbology เลือก Quantities เลือก Graduated Symbol เลือกไฟล์ เลือก Volume เลือก Area เลือก Classification เลือก Classes แล้วก็ใส่ค่าค่ะ แล้วก็เลือก Template ค่ะ จะปรากฏหน้าต่าง Symbol Selector เลือกสัญลักษณ์ที่ต้องการค่ะ แล้วก็เลือกโอเค จากนั้นกดโอเคค่ะ ปรากฏสัญลักษณ์ดังภาพนะคะ